สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ครับเมื่อวานนะครับเราได้มาพูดถึงเรื่องของอ่าการเข้าสู่อาสวัคยญาณการดับอวิชชาของพระอริยบุคคลนะครับ คืองานดับดับอวิชชาเป็นงานของพระอริยบุคคลตามลำดับแต่ละชั้นต่างๆ ก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับครับ แล้วก็เราไปทิ้งท้ายกันที่เรื่องพระนิพพานเมื่อวานนี้ไว้ตรงนี้นะครับครับส่วนวันนี้เราจะมาดูคำสอนของหลวงปู่ใหญ่นะครับหลวงปู่ใหญ่บันทึกวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ หนึ่ง โอคะหรือทะเลหลง มีสีน้ำเงินดำ มืดปกคลุมด้วยเมฆสีดำหนาทึบหลายชั้นครับ สอง อวิชชาเป็นหลุมดำมืดในจิต มีลักษณะคล้ายวังน้ำวน ดูดความรู้และทุกสิ่งทุกอย่างลงไว้ ลงในวังน้ำวนของอวิชชานั้นจนหมดสิ้น ทำให้กลับสู่วัฏฏะอีก สาม ลักษณะของกายและจิตที่มีอวิชชาเปรียบคือไข่ไก่หรือไข่เป็ดที่ถูกผสมดังนี้ หนึ่ง จุดที่เป็นเชื้อที่ถูกผสมทำให้เกิดอวิชชาอยู่ในไข่แดง สอง ไข่แดงเปรียบได้กับจิต สาม ไข่ที่หุ้มไข่แดงคือใจ สี่ ไข่ขาวคืออนุสัยอื่นๆ ห้า เยื่อหุ้มไข่เปรียบเสมือนกับสักกายทิฏฐิที่ทำให้ไข่ยังคงเป็นรูปร่างของไข่ครับ หก เปลือกนอกของไข่คือสิ่งแสดงออกหรือกายหยาบ สี่จุดศูนย์ นะครับ วิธีการปฏิบัติมรรคจิตทำได้ดังนี้นะครับ หนึ่ง แยกกายกับใจออกจากกันนะครับ เรียกว่าละสักกายทิฏฐินะครับ สี่จุดหนึ่ง นะครับ แยกกายกับใจออกจากกัน เรียกว่าละสักกายทิฏฐิ สี่จุดสอง แยกนึกกับคิดออกจากกันนะครับ สี่จุดสาม แยกใจกับจิตออกจากกัน สี่จุดสี่ ทำจิตให้วิมุตติหลุดพ้นจากอวิชชา วิธีการปฏิบัติคือให้พิจารณากายโดยใช้จิตพิจารณากายเป็นไตรลักษณ์โดยมีสติระลึกอยู่เสมอนะครับ ห้า โคตภูญาณที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติในข้อ สี่จุดหนึ่ง เป็นผลที่ได้ทำให้รู้อรรถรู้ธรรมได้มากมาย ก็คือเป็นโสดาบันปฏิผลนะครับตรงนี้ หก ยถาภูตญาณที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติข้อ สี่จุดสอง เป็นผลที่ได้ทำให้เกิดสัมมาสติและอุเบกขาวางเฉยได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสกิทาคามีผลนะครับ เจ็ด ทีตีภูตญาณที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติข้อ สี่จุดสาม เป็นผลที่ได้ทำให้เห็นดวงจิตเดิมได้ อันนี้เป็นอนาคามีผลนะครับครับคำสอนวันที่ สอง ตุลาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ หนึ่ง จิตเดิมแท้ไม่มีรูปร่างไม่มีขอบเขต แต่มีความลื่นประภัสสรอยู่พร่างพราว จิตเดิมแท้ของผู้ที่ยังไม่ข้ามโอคะสงสาร จะมีสีดำเหมือนกับทะเลหลงฉะนั้น สอง การข้ามโอคะสงสารที่ต้องอาศัยฌานญาณ เป็นยานพาหนะขนาดเล็ก เหมือนเรือพายนั่งได้คนเดียว พายทวนกระแสแห่งทะเลหลงไปสู่เมืองพระนิพพาน ซึ่งจะมีความสว่างเจิดจ้าอยู่บนฝั่งลิบๆของทะเลสงสาร สาม โคตรภูญาณที่เกิดขึ้นทำให้มองเห็นอดีตชาติได้ เรียกว่าเกิดบุพเพนิวาสบุพเพสันนิวาส โสตญาณ เรียกว่าโคตรภูญาณที่เกิดขึ้นนะครับทำให้มองเห็นอดีตชาติได้เรียกว่าเกิดปุเพสันนิวาโสตญาณในโคตรภูญาณนี้ สี่ ยถาภูตญาณทำให้มองเห็นการเกิดดับของเหล่าสรรพสัตว์รวมทั้งตัวเองได้ เรียกว่า สัตว์โลกเป็นไปตามยถากรรมนั่นเอง เรียกว่าเกิดจูตูจูตูปปาตญาณใน ยถาภูตญาณนี้ ห้า ทิฏฐิติภูตญาณทำให้เกิด ทำให้มองเห็นจิตเดิมแท้และทะเลหลง โอคะสงสารจนถึงเห็นอวิชชาที่เป็นตัวก่อภพก่อชาติได้ แต่ยังไม่สามารถประหารกิเลสได้ เนื่องจากกำลังของฌานยังไม่มีพอ ฌานนี้จึงเป็นที่พักของจิต ทำให้คนทั่วไปเรียกว่าจิตว่าง หรือว่างจากขันธ์ห้า อันได้แก่รูปขันธ์ สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์ สัญญาขันธ์ และเวทนาขันธ์ ทำให้ภาวะนี้ไม่มีทั้งรูปนาม สัญญาอารมณ์ เวทนาและการรับรู้ ครับ ดังนั้นทิฏฐิจิตจึงไม่ใช่ผู้รู้ แต่เป็นสุญญตาและไม่ได้อยู่ในกายหรือนอกกาย หากแต่มีอยู่อย่างนั้นเป็นดั้งเดิมของเขาเองนะครับ หก วิมุตติญาณคือญาณที่ทำให้ประหารกิเลสได้ เพื่อทำจิตเดิมแท้ให้หมดสิ้นจากอวิชชาทั้งหลายทั้งปวง เข้าสู่แดนนิพพิทาญาณ เรียกญาณนี้ว่าอาสวัคยญาณ ทำให้จิตหมดสิ้นความมืดมนและมีความสว่างไสวในตัวเอง อย่างสิ้นไร้อาสวะกิเลสทั้งปวงครับ ในวันนี้เราก็จะพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับครับ พรุ่งนี้ค่อยมาต่อกันนะครับ ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ ในวันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับ ที่ได้รับชมรับฟังไปนำไปข้อคิดพิจารณาดูนะครับ ว่าแต่ละตอนแต่ละจุดนั้นนะมันทำอย่างไรได้ผลยังไงออกมาเป็นอะไรนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังแล้วนะครับ ว่าแล้วก็ขอท่านผู้ชมพิจารณาตามด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับในวันนี้ครับ